สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Wrestle Jump นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เกมนี้ก็มีอยู่ในพวก iPhone นะครับ ก็น่าจะเห็นแล้วแหละ ตรงเนี้ยก็น่าจะเห็นแล้วแหละมันคืออะไร เกมนี้ก็สามารถเล่นได้2คนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นคนเดียวนะฮะ ก็ไม่มีคนเล่นด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ มาเริ่มกันเลย เกมนี้ก็ไม่ยากครับนั่นแหละอย่างที่เห็น โอเคครับ button คือ ปุ่มจะอ๋อโอเค เกมนี้ก็ง่ายๆเอ้ยนั่นไงง่ายๆเลยแค่เอาหัวของศัตรูเนี่ยไปฟาดกับ พื้น ซึ่ง ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับผม มา อย่าอย่า อย่าเอ้ยเป็นไงมันไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยว อาจจะ ออกมาเลยดิมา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  มาเลยเป็นไงเราเป็นไง แหม ค่อนข้างยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่ มาเลยครับ เอ้ยโดนเลย แหมแบ็คกับบูนะ นั่นไง <laughs> ปากดีไปมากก็เงี้ยเลยนะครับ ยายะนั่นโอเค โอเค แม่ ก็สนุกนะผมว่าสนุกดีนะ เกมนี้ก็สนุกดีอ่ะอีกสักรอบอีกสักรอบ โอเคครับ จะ ได้ เป็นไงเป็นไงมันไม่เฟี้ยวกินเคี้ยวไม่จ่าย <laughs> เอ้ยเป็นปากดีไปมากโดนคืนครับ เดี๋ยวไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดก ไม่ได้แดกจริงๆด้วย นะฮะ มันเราไม่ได้แดกมันครับมันได้แดกเรา ยายาเอ้ยแพ้ลวดแม่แพ้ลวดเลยจังหวะนี้ <laughs> โอ้โหโอ้ยเก่งแล้วมั้งเก่งไปแล้วมั้งเก่งเกิน เก่งเกิน เก่งเกินไปแล้วมั้ง เอ้ยตีตื้นตีตื้นเอาคืนครับเอาคืน เอาเจ้า อย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่านั่นนี่เอาคืนเป็นไงดูดู ใครจะชนะนั่นไงมันชนะจนได้ <laughs> ช่างเถอะมันก็แค่เกมนะครับผม ก็สนุกดีแล้วผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับใครสนใจก็เล่นได้อย่าลืมอันนี้เกมนี้ผมก็เห็นมาจากคุณสกิททีวีนะครับผมก็สนุกดีครับโอเคครับก็แค่นี้แหละครับดีครับ